สวัสดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะโห งานในตำนานงานที่โดนดราม่าด้านงานที่โดนกระแสนะอันนี้ค่ะเป็นงาน limited ไปแล้วค่ะตอนนี้ค่ะกับชุดงานไฟนะคะโลโก้นะคะโลโก้ไฟปีกนกกับ Honda คันนี้
เดี๋ยวดูลำแสงโคตรจัดอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะอันนี้คือลูกค้าเขาได้ดูศึกษามาแล้วแหละว่า
ศึกษามาแล้วด้วย
ต้องทำอะไรต้องเจาะยังไงด้วยความชอบส่วนตัวนะลูกค้าเขาชอบนะคะเขาชอบชอบในงาน
ไม่ต้องเป็นห่วงแทนลูกค้านะ
เขาก็เลย <laughs> เขาก็เลยรับได้ว่าโอเคผมรับรู้รับทราบเขาว่ามันต้องเจาะนะโอเค
ใน TikTok จะเป็นห่วงแทนลูกค้า
อ่าอันนี้ก็เลยต้องพูดไว้ก่อนเลยนะโอเคเขาสวยนะถึงชอบอ่ะอันนี้เดี๋ยวดูวิธีการทำก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นงาน limited นะอ่านี่นะคะก่อนที่เราจะทำการเจาะพี่ขวัญได้ทำการวัดเรียบร้อยแล้วทำสัญลักษณ์ไว้แล้วว่าต้องเจาะตำแหน่งนี้
ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดชุดสีนะชุดสีหลุดชุดสีเป็นรอยนะครับผมเบิกใหม่ทันทีนะครับผมไม่มีหืออือนะครับผม
อ่า โอ้ยการรับประกันร้านเราร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง
เพราะเราเจาะมาเป็นร้อยคันแล้วตากัน
ใช่ไม่ต้องห่วงค่ะมั่นใจได้เลยค่ะว่าทำอะไรจากร้านขวัญไปถ้าสมมติว่าเกิดอะไรเสียหายเราพร้อมรับประกันแต่อันนี้ต้องเรียนแจ้งว่ามันเป็นงาน ดี ไอ วาย ค่ะความชอบส่วนบุคคลนะไม่ต้อง
แต่เจาะอย่างนี้ไม่เปลี่ยนนะ
อ่าอันนี้นะคะก็คือลูกค้าเขาชอบจริงๆนะคะเขาเลยยอมยอมรับได้ในการเจาะแบบนี้นะอ่านี่นะคะดูความเจ็บปวดที่สวยงามไม่ต้องมาบอกลูกค้าหรือว่าห่วงแทนเขาว่ารถดีๆไปเจาะทำไมนะคะเขาเจาะ
<laughs> เออไม่ต้องเป็นห่วง
เออไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเขารู้ไงคะเขารู้ว่าเป็นยังไงนะอ่านี่นะคะให้พี่ขวัญทำการเจาะให้เรียบร้อยก่อนนะเจาะทั้งสองข้างเลยนะคะอ่าเจาะอีกฝั่งหนึ่งแล้วจ้ะนี่นะคะความเจ็บปวดที่สวยงามจริงๆบอกแล้วค่ะมันเป็นงาน
อืม
ดี ไอ วาย แล้วก็เป็นงานชอบส่วนบุคคลนะลูกค้าที่เขามาทำเนี่ยเขาเรียนรู้แล้วเพราะว่าเวลาเรารีวิวเนี่ยเราจะรีวิววิธีการทำหมดเลยเราไม่มีการหลอกลูกค้าว่าอ๋อไฟสวยงามอย่างนี้คือคืออะไรไม่ใช่ค่ะเราบอกเลยว่าเราเจาะนะคะเราต้องเจาะแล้วก็นี่พี่ขวัญเก็บงานนะคะเก็บเก็บงานแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ขวัญติดตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามว่าพอติดตั้งไปแล้วเนี่ยความสวยงามเป็นยังไงนะคะโอเค ค่ะอันนี้นะคะทำการกำลังประกอบโลโก้เข้าไปพี่ขวัญเดินไฟเรียบร้อยแล้วเรามีหางปลาแบบนี้เรียบร้อยเลยง่ายต่อการ
ไม่ใช่ซ็อกเก็ตไม่ใช่ซ็อกเก็ต
<laughs> ง่ายต่อการสวิตนะอ่านี่นะคะสมมุติว่าลูกค้านะคะจะเอ่อ กรณีต่อไปอ่าอยากถอดชุดสีเลยเงี้ยค่ะเรามีนะคะเอ่อ
ชุดสี หางปลาหางปลา
หางปลาแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่ซ็อกเก็ตไม่ใช่ซ็อกเก็ต
อ่าอ่าหางปลาเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ขวัญ
รีเลย์ไม่ใช่รีเลย์
ให้พี่ขวัญติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเรามารีวิวเลยเอาละค่ะติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับโลโก้ Honda ปีกนกจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์เรามาดูความสว่างอันนี้ลูกค้าเขาขอเป็นสวิกด้วยอันนี้แบบมืดๆนะไหนเปิดไฟปรึ้ง
อ่า โอ้โหเป็นไง
โอ้โห
ไม่เป็นเม็ด เป็นลีออนเลยอ่ะ
คือเราพัฒนาไฟแล้วค่ะ
เห็นไหม
อย่างที่บอกว่างานนะคะต่างๆนานานะคะ
จอบ จอบแสงได้ป่ะ
มันเป็นงาน ดี ไอ วาย
โอ้โห
แรกๆมาเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะหานะคะสายสายไฟอะไร แต่ตอนนี้ค่ะ เรา
สวยเลย
ได้เกรดไฟคุณภาพดีแล้วนะ
เดี๋ยวดูนะนี่ครับ แสงเป็นลีออนเลยนะครับผมมาดูนะเดี๋ยวดู
สวยจริง
อ่าไม่เป็นเม็ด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 เราไม่ใช่ไฟมารุมนะอ่า
นะนี่นี่ นี่เป็นไง เป็นไงดอกแสงให้ดูเป็นลีออนไม่มีเม็ดเห็นเลยนะ
นี่นะคะเป็นไฟแบบว่าเกรดดีคุณภาพเลยที่สำคัญลูกค้าอยากจะรู้คำนี้แน่เลยว่า รับประกันยังไง รับประกันพูดทุกคลิปวิดีโอเลยค่ะว่ารับประกันตลอดการใช้งาน กรณีใช้ไปคือไฟมันก็ต้องมีหมดอายุเนาะค่ะพี่เหมือนแบบเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ใช้ไปไฟไม่ติดไฟมีปัญหานัดวันเข้ามาดูแลสวิตฟรีตลอดไม่มีค่าใช้จ่ายอ่านี่นอกจากลูกค้ากรณีอยากจะเปลี่ยนสี อันเนี้ยจะต้องมีค่าเสียค่าค่าสีไฟเพิ่มนะ เป็นประมาณนี้เลยอ่ะเอาละค่ะ โลโก้ไฟ Honda ปีกนกที่นี่ที่เดียวร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ยังไงแล้วฝากผลงานไว้ด้วยค่ะ งานสมองงานหัวคิดนะคะ แล้วก็เสริมความโดดเด่นให้ตัวรถของคุณที่สำคัญคือคันนี้เขาขอเป็นสวิตช์เปิดปิดด้วยนะคะ ก็คืออยากจะโชว์ก็ค่อยเปิดอ่าถ้าเกิดว่าธรรมดา
โอ้อย่างนี้ยิ่งดีเลยอ่ะ ยิ่ง save save อายุการใช้งานไปด้วยครับผม
อ่าใช่แล้วก็แล้วก็ถ้าไม่ใช้ก็ปิดนะ
โอเค
ก็ง่ายๆเลยนะฝาก
ได้ โอเค
ขวัญขวัญมอเตอร์ซาวด์ไว้ด้วยโอเคชอบไหมพี่โอเคไหมคะ
โอ้ถูกใจมากครับ
เฮ้ยโอ้ยขอบคุณครับ
โอเค ค่ะขอบคุณมาก
โอ้
สีสดมากสีแบบแจ่มเลย
ค่ะพี่
ไม่ต้องไปห่วงรถแทนผมเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องห่วงแทนผม
โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ การันตีรีวิวจากลูกค้าเลยเรื่องสปอตไลท์นะ ถ้าสปอตไลท์มีปัญหาก็พี่รับจบนะ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
ไม่เป็นไร
พอดีไม่ไม่รู้จักร้านพี่นะช้าไปก่อนไงคือเพื่อนอ่ะมันมันเป่าหัว
เขาเขาไปติดอ่า
เป่าเป่าหูก็คือไปอันนี้ผมพูดตรงก็คือไปเอ่อร้าน
พี่พี่รู้พี่รู้พี่รู้
พี่รู้ใช่ไหมเออนั่นแหละ
อ่า
ร้านแต่ตอนที่ตอนที่ตอนที่น้องทำอยู่เขาบ่นอะไรปะล่ะ
ประมาณนั้น ก็
ว่าว่าพึ่งร้านพี่ป่ะ
ไม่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 เพราะว่า
โอเค
ไม่ไม่เขาไม่ได้พูดอะไรเพราะว่า ผมผมก็ไปทำปกตินี่แหละปุ๊บแล้วผมมารู้จักร้านพี่ช้าช้าไปหน่อยไงเพื่อนแต่เพื่อนมันเป่าหูผมก็เลยไปเลยตอนนั้น
อืม